พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ได้อนุมัติให้เจ้าหน้าที่ตอนศูนย์กรรมของหน่วย ออกดำเนินการตามโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาด ช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยการเข้าซื้อผลผลิตทางการเกษตร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ให้มีรายได้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะได้เดินทางไปที่สวนของนางเล็กดิลกโสพล บ้านเลขที่ 66/1 หมู่ที่ 3 บ้านกุดลิงง้อ ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยได้จัดซื้อบวบหอม เพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับทหารในกองประจำการของหน่วยได้รับประทาน จากการที่กรมทหารราบที่ 13 ค่ะ ได้ออกไปจัดซื้อผลผลิตทางการเกษตรถึงสวนนั้นทำให้เจ้าของสวนผักมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก เนื่องจากในห้วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 และในห้วงที่ผลผลิตล้นตลาดทำให้ออกจำหน่ายผลผลิตได้ยากกว่าปกติค่ะ หากใครที่สนใจบวบหอมหรือผักสวนครัวชนิดอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083-688-1349 ค่ะ เจ้าของสวนได้โดยตรงเลยค่ะ